ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วใช่ป่ะ ตามทฤษฎีใยแมงมุม เมื่อเส้นอุทานมีความชันเท่ากับอุปสงค์จะมีการปรับตัวราคาปริมาณที่ผลิตอย่างไร มันเท่ากัน ยืดหยุ่นเท่ากันเลยอุปสงค์อุทาน มีแนวโน้มเข้าสู่จุดดุลยภาพก็ไม่ใช่เพราะเข้าสู่จุดดุลยภาพมันจะต้อง อุปสงค์ต้องยืดหยุ่นมากกว่าอุทานนะ แนวโน้มเบี่ยงเบนออก ก็ไม่ใช่ มันจะไม่มีการเข้าหาและไม่มีการเบี่ยงเบนออกเพราะว่ามันเท่ากัน ใช่ป่ะมันจะกลายเป็นใยแมงมุมที่สมบูรณ์ข้อคอควายจะเหมือนกรณีอุปทานที่มีความชันมากกว่าอุปสงค์ก็ไม่ใช่อีก คือ ข้อ 12เนี่ยมันบอกว่า อุปสงค์อุปทานเท่ากันดังนั้นกอไก่ขอไข่คอควายมันไม่เท่ากัน ดังนั้นก็แปลว่าตอบข้องูไม่มีข้อใดถูกมันจะต้องเท่ากัน